สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็พ่อกับแม่ฝากซื้อของเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเช้าแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาโซนผักก่อนนะ เพราะว่าพ่อกับแม่ฝากซื้อสตอครับ สตออยู่โซนผัก โซนผักอยู่ที่อาคารสองนะ ตอนนี้ผมมาถึงอาคารสองแล้ว ซอยที่หนึ่ง ซอยเดิมที่เราเคยมาแหละ ผักก็เยอะนะครับ ใครขายผักก็เข้ามาดูได้ หรืออยากจะเอาผักมาขายก็เข้ามาได้นะ เนี่ยครับ คนสวนมาเองก็มีนะ รถที่ไม่มีคอกเนี่ย พ่อค้าก็มี คนสวนมาเองก็มี เจอแล้วเหลือ สามสี่ถุงสุดท้าย เหลือเลือกอีกแล้วรอบนี้ ไม่ได้เลือกเลย ตอนนี้ก็ได้สตอไปแล้วครับ สี่ถุงนะ ผมเหมาหมดเลย ก็ได้ราคาถุงละ สามร้อยห้าสิบ ครับ สตอก็เริ่มราคาขึ้นแล้วแหละ ปกติเราก็ซื้อ สามถุงพันนะ แต่ว่า สี่ถุงเนี่ยได้แค่พันสี่ ราคาเขาไม่ได้ลดให้เลยครับ ถึงจะเหมาก็ยังได้ราคาแพงอยู่ เพราะว่ามันเป็นคนละเบอร์ครับ เบอร์นั้นหมดแล้ว เบอร์นี้เป็นเบอร์แพงแต่ว่าเขาขายถูกให้ ก็โอเค ดีกว่าไม่ได้เนาะ ได้ครบตามออเดอร์ละ เดี๋ยวเราไปตามหาผลไม้กันต่อ เราก็เดินเข้ามาในโซนผลไม้แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านของป้าเจมนะ เดี๋ยวผมมาถามราคาแก้วมังกรดูหน่อย โห มีเบอร์โบกับเบอร์ใหญ่ โบเท่าไหร่ เบอร์โบราคา สามสิบหก
ตัวใหญ่สามสิบสี่
เบอร์ใหญ่ สามสิบสี่ มาต่อกันที่ร้านโชคทิพรัตน์นะครับ เดี๋ยวมาซื้อแอปเปิล แม่สั่งเป็นแอปเปิลเขียว ไม่รู้ว่าแม่สั่งเบอร์ไหนนะเนี่ย มันมีหลายเบอร์ครับ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูก อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลูกก็มี ทำไมลูกมันเท่ากันหมดเลย อันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูองุ่นครับ แม่สั่งองุ่นสิบตะกร้า องุ่นเท่าไหร่ สองร้อยหกสิบ บาท ไข่ปลา สองหกศูนย์ นะ เมื่อกี้ผมได้แอปเปิลเขียวกับสาลี่นะ อย่างละลังครับ ส่วนองุ่นผมขอเดินก่อน ร้านนี้ก็สวยนะ แต่ว่า สองร้อยแปดสิบ อันนี้สวยจริง เมื่อกี้ที่ผมไม่ได้เอาคือมันแตกนะครับ มันแตก เอาไปก็ได้คัดทิ้งเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวมาดูทับทิมก่อน ทับทิม เจ็ด เอ ไม่รู้จะมีไหม
นี่โอเคนะ
มีทับทิม เจ็ด เอ ไหม เจ็ด
มีแปดเอ
มีแต่แปด มีทับทิมมีแต่ แปด เอ ครับ เดี๋ยวเราไปตามหาทับทิม เจ็ด เอ ครับ ตอนนี้ที่ผมเจอก็มีแค่ แปด เอ นะ แปด เอ มันลูกใหญ่ครับ เจ็ด เอ มันลูกเล็กลงมา เดี๋ยวพ่อจะเอาไปทำเป็น สาม ลูก ยี่สิบ ถ้า สาม ลูก ยี่สิบ มันจะขายง่ายนะ แล้วก็มีขนุนนะ พ่ออยากได้ขนุนด้วย สอง ลูก โอเค ได้ขนุน สอง ลูกนะ เจ้าประจำ เราได้ขนุนไปแล้วนะครับ สอง ลูก เหลือองุ่นนะ องุ่น สิบ ตะกร้า แล้วก็แอปเปิลฟูจิ หนึ่งลัง ได้มะขามหวานครับ หนึ่งลัง เป็นมะขามข้อสั้นนะ โลละ หกสิบ บาท ลังละ แปดร้อยสี่สิบ บาทครับ เดี๋ยวกลับมาในอาคารกันบ้างนะ มาตามหามะขามป้อม มาถึงก็เจอเลยครับ ถุงละ สองร้อยสามสิบ แม่สั่งไว้หนึ่งถุง โอเค ได้มะขามป้อมไปหนึ่งถุงนะ อันนี้ผมก็เลือกเอาเองเลย ก็ถือว่าสวยอยู่ ร้านนี้ก็มีลองกองด้วยนะ ลองกองช่อ สามสิบสอง เบอร์สาม สามสิบ นะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาซื้อองุ่นสวยกัน องุ่นไข่ปลาสวยๆนะ ราคาแพงก็ช่างมัน ผมขอสวยไว้ก่อนแล้วกัน ร้านสองร้อยหกสิบก็มีนะครับ แต่ว่ามันแตกลูกมันแตกมันเอาไปก็ต้องได้คัดทิ้งเหมือนเดิม สรุปแล้วเอาตัวแพงไปดีกว่า แบบขายง่ายๆไปเลยไม่ต้องคัดทิ้งนะ ขายได้แทบทุกลูก
อันนั้นยิ่งสวยแต่สามร้อยห้าสิบ
อันนี้นะโคตรสวยเลยครับไร้เม็ดหยดน้ำสามร้อยห้าสิบตกโลละเจ็ดสิบเจ็ดบาท อันนี้ต้องไปขายหนึ่งร้อยยี่สิบนะถึงจะมีกำไรครับ ถ้าขายต่ำกว่านั้นก็มีแหละ แต่ว่ามันได้น้อย เราต้องเอาไปเยอะๆ และองุ่นเนี่ยเอาไปเยอะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะขายดีขนาดนั้นเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้กันดีกว่า สองร้อยแปดสิบบาท สวยๆเลย สวยจริงนะเนี่ย สวยแบบสวยเลยครับ ไม่มีที่ติ ได้แล้วองุ่นสิบตะกร้า ผมได้เบอร์สวยๆไปเลยนะ เบอร์นี้เลย แต่ว่าผมไปเลือกเองครับ ได้แต่แบบดำๆเลยนะ แดงๆเนี่ยผมไม่ค่อยเอา แดงๆเนี่ยคนซื้อเขากลัวมันเปรี้ยวนะ แต่ว่าผมชอบอย่างเงี้ย มันจะแข็งแรงแล้วก็อร่อยดีครับ อ่ะโอเคครับ องุ่นเราก็ได้ไปแล้ว เดี๋ยวผมไปเช็คของก่อนว่าได้ของครบหรือยัง แก้วมังกรเจ้าเยอะๆก็ยังพอมีอยู่ครับ ยังพอมีอยู่แต่ราคาก็สูงตามไปด้วยนะ เพราะว่าของเริ่มน้อยละ โอเคครับ ก่อนเราจะปิดคลิปกันไป เดี๋ยวผมพาทุกคนมาเก็บผักบุ้งนะ พอดีมีออเดอร์เข้ามาครับ ผักบุ้งเอาไปปลูกครับหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวผมให้เก๋เขาเก็บแล้วผมก็มาเป็นตากล้องให้ นี่เลยมาดูผักบุ้งเก็บไปปลูกก่อน นี่นะครับผักบุ้งเก็บไปปลูกก็จะประมาณนี้ครับ เราจะไม่เอายอดอ่อนนะ เอาแบบมีรากไปด้วย เดี๋ยวมาดูมืออาชีพเก็บกันดีกว่า เดี๋ยวให้แม่เก็บให้ดูครับ ง่ายนิดเดียว <laughs> เก็บผักบุ้งเอาไปปลูกมันจะเก็บง่ายนะ แป๊บเดียวได้เป็นร้อยครับ แป๊บเดียวเลยแหละ ไม่ต้องพิถีพิถันมาก แป๊บเดียวจริงๆครับแบบเนี้ย <laughs> มาครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันหน่อย เราต้องเอาแบบติดรากไปด้วยนะ เก็บยาวๆเลยครับ ติดรากไปด้วย ไปถึงก็ปลูกได้เลยครับ ตอนนี้ก็เก็บเสร็จแล้วครับ นี่นะครับกำละสิบบาทนะ เราขายต้นพันธุ์เป็นกำนะครับกำละสิบบาท เนี่ยครับ เราก็เอาไปแบ่ง เวลาจะเอาไปปลูกเราก็ไปแบ่งได้อีกทีนึงนะครับ นี่นะครับหนึ่งต้นมันก็จะยาวอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะ โดยประมาณครับหนึ่งเมตร เวลาเราเอาไปปลูกเราก็ตัดครึ่งเลย ตอนไปปลูกแล้วก็ผมแนะนำนะ เอาไปปลูกแบบเป็นโคนนะ อย่าเพิ่งให้น้ำขังมากครับ เอาไปปักดำเหมือนดำนาข้าว ไปปักดำในโคนครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราปลูกไปประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนเนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้ครับ จากแรกๆเนี่ยครับ แปลงนี้ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย แต่ตอนนี้คือเขาดกมาก แล้วก็ขึ้นแทบจะเป็นแผ่นเดียวกันเลย แม่ก็จะต้องมาแต่งๆออกบ้าง แบบถอนทิ้งไปบ้างครับ แล้วก็ขายเป็นต้นพันธุ์ไปบ้างก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาไว้ อี พี หน้าผมจะพาทุกคนไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ